พจน์ที่ 11 ของลำดับเลขคณิตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องรู้สูตรลำดับเลขคณิตก่อนนะ a n เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นั่นเอง a 1ก็คือพจน์ที่ 1 ของลำดับเลขคณิตเนาะ a n เนี่ยคือพจน์ที่เราต้องการหาคือพจน์ที่ 11 นะครับ แทน n เป็น 11 d คืออะไรครับ d ก็คือ ผล ต่าง ร่วมนั่นเองนะครับ ซึ่งเกิดจากพจน์ถัดไป ลบพจน์ปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะมองพจน์ไหนจะเอา2ลบ1ก็ได้นะ พจน์2ลบพจน์1ก็ได้นะครับ เช่นพจน์2ลบพจน์1อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าค่า d นะครับสำหรับข้อนี้นั้นค่า d เป็นเท่าไหร่เอ่ย d เท่ากับพจน์2คือ6พจน์1คือ2ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย6ลบ2เหลือเป็น4นั่นเองนะครับพจน์ที่1คือเลข2พจน์ที่2คือเลข6เนาะ เขาบอกให้เราหาพจน์ที่11แสดงว่า n คือ11 n เนี่ยคือลำดับพจน์นะฮะ นะอ่ะแทนค่าเลยนะครับ a 11เท่ากับ a 1คือเลข2เนาะ n คือ11ลำดับพจน์ที่11นะครับอันนี้คือค่า n นั่นเองนะลำดับพจน์ที่ลบด้วย1นะครับคูณด้วย d ก็คือผลต่างร่วมนั่นเองก็คือเลข4นั่นแหละนะครับผมแทนค่าต่อไปนะครับคำตอบก็คือ42นั่นเองนะครับตอบข้อที่2ไปเลยนะครับ